แรงดันอากาศ เด็กๆคงจะเคยได้ยินหรือได้ทราบปริมาณที่เรียกว่าแรงมาบ้างแล้ว เมื่อเราต้องการจะเคลื่อนวัตถุ เช่นตู้หรือกล่องที่วางอยู่บนพื้น เราต้องออกแรงผลักวัตถุนั้น อย่างไรก็ดี บางครั้งในการเคลื่อนวัตถุ เราต้องดึงวัตถุเข้าหาตัวเรา แล้วเด็กๆเคยออกแรงดึงหรือผลักอะไรบ้าง แต่เด็กๆทราบหรือไม่ว่า อากาศที่เราหายใจอยู่นี้ ก็ออกแรงกระทำต่อวัตถุต่างๆ รวมทั้งตัวเราด้วย บางคนเรียกแรงนี้ว่า แรงดันอากาศ การที่จะพิสูจน์ได้ว่าแรงดันอากาศนี้มีจริง อาจจะทำได้โดยการทำให้ภาชนะที่มีฝาปิด เช่นขวดพลาสติกร้อนขึ้น โดยการเทน้ำร้อนใส่ขวดพลาสติก จากนั้นเทน้ำออก อากาศในขวดพลาสติกจะถูกความร้อนไล่ออกมา เมื่อปิดฝาขวดพลาสติกในขณะที่ยังร้อนอยู่นี้ แล้วรอให้ขวดพลาสติกเย็นลง เด็กๆคิดว่าขวดพลาสติกจะเป็นอย่างไร คำตอบคือ ขวดพลาสติกนั้นจะบุบเบี้ยวเสียรูปทรงไป สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า ขณะที่ขวดพลาสติกเปิดอยู่ และยังไม่ได้รับความร้อนนั้น จะมีอากาศทั้งภายในและภายนอกขวดพลาสติก อากาศภายนอกจะออกแรงกระทำต่อขวดพลาสติกทุกทิศทุกทาง กล่าวได้ว่าอากาศภายนอกกำลังบีบขวดพลาสติกอยู่ แต่ขวดพลาสติกไม่บุบ เพราะภายในขวดพลาสติกก็มีอากาศ ที่ออกแรงดันผนังของขวดพลาสติกออกไปทุกทิศทุกทางเช่นกัน แรงบีบจากอากาศภายนอก จึงสมดุลกับแรงดันของอากาศภายใน เมื่ออากาศในขวดพลาสติกถูกความร้อนไล่ออกมา แต่อากาศที่อยู่ภายนอกก็ยังคงออกแรงบีบขวดพลาสติกอยู่ แต่คราวนี้ไม่มีแรงจากอากาศภายในมาหักล้าง จึงทำให้ขวดพลาสติกบุบเบี้ยวเสียรูปทรงไป เด็กๆจะเห็นได้ว่า อากาศที่เราหายใจอยู่นี้ ก็ส่งแรงกระทำต่อวัตถุต่างๆ อยู่ตลอดเวลา แต่เราไม่รู้สึกถึงแรงดังกล่าวนี้ ก็เพราะแรงดันอากาศกระทำต่อวัตถุทุกทิศทุกทาง แรงเหล่านี้จึงหักล้างกันไป